คือพอให้ใคร test ตอนนี้ยังไม่เจอใครที่ไม่เห็นผลนะคะ เห็นผลจริงๆขนาดตัวไหนเองไหนว่าเฮ้ยไหนลดลงพอแล้วไหนลองดูลองดูซิว่าถ้ากินต่อไปเนี่ยมันจะน้ำหนักลดหรือเปล่าเออน้ำหนักอะไม่เท่าไหร่แล้วเพราะมันคงจะเป็นมวลกระดูกแล้วนะคะแต่ว่าเหมือนไขมันส่วนเกินที่เรา มันแห้งอะทุกคนมันแห้งลงแบบอย่างเห็นได้ชัดเลย คือตัว เอสชัวร์พลัส เนี่ยคอนเซ็ปต์ของมันก็คือนั่งเฉยๆก็ burn ได้แต่ว่าถ้าใครออกกำลังกายได้จะดีมากมันจะ burn มากกว่าเดิมเนาะของเราเนี่ยอย่างตัวส้มสายพันธุ์ซัตสึมะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าในกาแฟเรามีทำให้ลดไซส์ลดเอวกันแบบโอ้โหเห็นผลลัพธ์กันชัดเจนมากๆเราก็เลยเอามาใส่ในตัว เอสชัวร์พลัส ด้วยนะคะแล้วก็นี่ค่ะทุกคนค่ะเอ่อ เอฟ ไอ อาร์ นะคะนวัตกรรม เอฟ ไอ อาร์ Far Infrared เนี่ยเขาได้เหรียญเงินจากประเทศเกาหลีนะคะเขาเป็นหนึ่งด้านการดูดซึมนะคะก็คือดูดซึมได้ดีมากๆพอมันดูดซึมดีมันก็ทำให้เราเห็นผลนั่นเองนะคะแล้วก็มีสารสกัดจากส้มสีเลือดนะคะส้มสีเลือดเนี่ยนะคะนอกจากจะช่วยเรื่องผิวพรรณเรื่องอ่าต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วนะคะเขายังเด่นมากๆเลยในเรื่องของดึงไขมันเก่าไปเผาผลาญนะคะแล้วก็ยับยั้งการสะสมของไขมันรอบเอวแล้วก็สะโพกมันก็เลยทำให้เฮ้ยทำไมไขมันมันลดลงได้อย่างเห็นได้ชัดและทำไมรอบเอวลดลงสะโพกดูเล็กลงเนี่ยแหละค่ะตัวเนี้ยสารสกัดจากตัวนี้เลยนะคะแล้วไม่ใช่แค่นี้นะคะทุกคนใน เอสชัวร์พลัส เนี่ยคือสูตรเก่าที่มันดีอยู่แล้วอะเราไม่ได้ลดเราไม่ได้ลดสารสกัดออกนะคะอย่างเช่น Green Coffee Bean เอยชาเขียวเอยพริกไทยต่างๆอะไรอีกอะ lemon balm พวกนี้เป็นสารสกัดที่ผ่านนวัตกรรมแล้วก็ผ่านงานวิจัยนะคะที่เขาการันตีว่าช่วยในเรื่องของการเผาผลาญคุมหิวอิ่มนานนะคะคือเราไม่ได้เคลมมั่วเราไม่ได้นั่งเทียนเคลมนะคะทุกอย่างเนี่ยเราเอาออกมาจากผลงานวิจัยทั้งนั้นเลยแล้วก็เรามาคิดค้นสูตรตำรับให้มันลงตัวเพื่อที่ว่าอ่ะลูกค้าทานเข้าไปเนี่ยหรือคนที่มีปัญหาด้านความอ้วนหรือน้ำหนักเกินหรือไขมันเกินเนี่ยทานแล้วจะเห็นผลลัพธ์ได้มากที่สุดนะคะตอนนี้ test เยอะมากค่ะหลายคน test เยอะมากยังไม่เจอใครที่ไม่เห็นผลนะคะมากสุดเลยก็คือน้ำหนักไม่ลงเพราะมวลกระดูกบางคนอะเนาะแต่สัดส่วนคือเอวหาย สองสาม นิ้วอย่างนั้นเลยค่ะก็ถ้าใครที่มีแค่ไขมันส่วนเกินบางทีน้ำหนักในตาชั่งอาจจะวัดไม่ได้เพราะว่า น้ำหนักบางทีอาจจะสมส่วนแล้วก็อาจจะแบบที่เหลือเป็นเหมือนน้ำหนักมวลกล้ามเนื้อกับมวลกระดูกแล้วมันก็อาจจะทำแค่สัดส่วนลดแต่ถ้าใครมีไขมันเยอะๆอ้วนฉุไปทั้งตัวน้ำหนักเกินอันเนี้ยก็เห็นชัดว่าเห็นชัดในเรื่องของทางน้ำหนักแล้วก็สัดส่วนเซตทดลองเจ็ดวันแค่นี้คุณก็รู้แล้วค่ะว่าคุณจะลงหรือไม่ลงกับ เอสชัวร์พลัส ตัวนี้นะคะสองร้อยเก้าสิบบาทคือถูกมากๆราคาเซตทดลองเลยค่ะคือแล้วเรากล้าการันตีนะคะว่าปลอดภัยไม่มีอันตรายแน่นอนนะคะเราเน้นความปลอดภัยแล้วก็เห็นผลถามว่าตอนนี้เรา test ประมาณแบบหลายสิบคนหรือเหยียบร้อยคนโอเคเห็นผลกันหมด แต่เราไม่รู้ว่าพอเราปล่อยออกไปเนี่ยสินค้าเนี่ยพอปล่อยออกไปทั่วประเทศอ่ะจะเห็นผลกี่คนอย่างเช่นอาจจะเห็นผลสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นผล ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นผล คุณก็แค่ไม่ต้องกินของเรา แต่ถ้าให้เราไปใส่สารอันตราย ลงไปเพื่อจะให้ได้ผลร้อยทั้งร้อยคนเราไม่ทำเราจะขายเฉพาะคนที่เห็นผลลัพธ์เท่านั้นนะคะแล้วตัวนี้พัฒนาสูตรนะมันยิ่งดีไปกว่าเดิมนะคะ คือ มันทำให้เราหยุดปากได้ มันทำให้เราหยุดความตะกะตะกามได้ มันทำให้เราแบบเบรกได้ ถ้าเราไม่มีตัวช่วยอย่างตัวเราเองเนี่ยเราเบรกไม่ได้ กินข้าวเหนียวมะม่วงทีก็คือกินหมดจาน แต่พออันเนี้ยอ่ะก็เบรกได้อาจจะกินแค่ สองสาม คำอะไรแบบนี้นะคะ เรากล้าการันตีว่าสินค้าของเราปลอดภัยแน่นอน เราทำการตลาดขนาดนี้เราไม่กล้าที่จะเอาของไม่ปลอดภัยมาให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ ลองเลยนะ แต่ตอนนี้มันจะมีเซตทดลอง เจ็ด เม็ดต่อหนึ่งซอง อันเนี้ยลองดูค่ะ ลงก็คือลงไม่ลงไม่ต้องกิน แค่นั้นเลย